ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ Natural Fiber ไฟเบอร์จากเอนไซม์สับปะรด อาหารเสริมสำหรับผู้รักสุขภาพ
สวัสดีครับ คนวันพฤหัสอายุ ย่างเข้าสู่ 39 ปีหรือ 39 ปีบริบูรณ์ครับ ที่ติดตามรายการของอาจารย์ธนวัฒน์นะครับฮวงจุ้ยออนไลน์ ทางสื่อของ YouTube ณ ขณะนี้ติดตามกันมาหลายปี พอสมควร บางท่านก็ตอนนี้อายุ 38 ปีหน้า 39 ก็ดูไว้ก็ สมเหตุสมผลดีนะครับในเรื่องของศาสตร์นะครับท่านปรับแก้หรือรู้ก่อนย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งครับ วัย 39 ปีครับคนวันพฤหัสครับพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งของดวงดาว การแสดงออกทางด้านอารมณ์ต่างๆขึ้นอยู่กับสนามพลังสนามแม่เหล็กของโลกและดวงดาวที่มีอิทธิพลต่อก้านสมองของท่าน นี่คือ อ้างเองตามเหตุและผลเพราะคนวันพฤหัสย่อมเชื่อสิ่งใดเล่าด้วยเหตุและผลครับ ดาวจันทร์ยังคงควบคุมตำแหน่งดวงดาวดวงชะตาของท่านอยู่เป็นปีสุดท้ายครับ ซึ่งตำแหน่งดาวศุกร์นี้ควบคุมเกณฑ์ชะตาของท่านมาหลายปีแล้ว แต่ดาวดวงหนึ่งที่เข้ามาจรอยู่ในตำแหน่งของดาวศุกร์ก็คือดาวจันทร์ สองดวงคือความสวยงามครับแน่นอนฮะ เมื่อเกิดความสวยงามทั้งสอง ดวงอยู่ในเกณฑ์ชะตาของคนวันพฤหัสแล้วย่อมมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนแต่ผมบอกปีนี้เป็นปีสุดท้ายของดาวจันทร์ที่จะจรเข้าสู่ดาวศุกร์ครับ ท่านยังคงมีลาภในเรื่องของระบบการเงิน ยังต่อเนื่องนะครับมีโชคในเรื่องของหน้าที่การงาน มีอำนาจวาสนาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ส่งเสริมในดวงชะตาของท่าน อย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับและเรื่อยมาตลอด 2-3 ปี และปีนี้เป็นปีที่ 3 ของดาวจันทร์ที่จรดาวศุกร์ซึ่งเป็นปีสุดท้ายครับ ความสำเร็จและสิ่งที่ท่านต้องการและปรารถนาได้ดั่งใจที่ท่านคิดเอาไว้ ในตลอดอายุ 39 ปีเลยทีเดียวราบรื่นครับคิดลงทุนครับบอกได้เลยว่า ดีครับแต่ควรจะเป็น ต่างที่และต่างถิ่นครับ ซึ่งหมายถึงว่าถ้าท่านลงทุนหรือหาลาภมีหาถามหาโชคลาภในขณะที่ท่านอยู่กับที่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะงานของท่านยังคงอยู่ในตำแหน่งของการโยกย้ายปรับเปลี่ยน ในการเคลื่อนที่อยู่ท่านอาจจะเป็นข้าราชการประจำหรืออาจจะทำงานรัฐวิสาหกิจสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าเคลื่อนที่มักจะมีลาภผลเสมอเพราะทุกย่างก้าวของท่านคือความสวยงามครับความสง่างามของดาวจันทร์และดาวศุกร์ มีผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนจุนเจืออยู่ตลอด อย่างไรก็ดีครับ เกณฑ์ชะตาของดวงดาวผมบอกแล้วปีสุดท้ายให้ระมัดระวังให้ดีครับเพราะว่าความสวยงามอาจจะฉาบด้วยสีสันในเรื่องของความยุ่งยากที่จะต้องตามมาในวัยของปี 40 ปีบริบูรณ์ก็ได้แต่ปีนี้สวยงามครับ แต่ครึ่งปีหลังครับในวัยที่จะย่างเข้าสู่ 40 ให้ระมัดระวังให้ดีนะฮะ แต่ปีนี้แก้ดวงอย่างนี้นะครับในวัย 39 ดาวจันทร์ทำอย่างอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้วให้ทำสิ่งนี้นะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับสถานที่อยู่ครับให้ดูสดใสด้วยสี ดูดีครับ ตามเกณฑ์ชะตาของท่าน ลองสังเกตให้ดีครับถ้าอยู่บ้านหรืออยู่เคหสถานห้องคอนโดมิเนียมถ้ามีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันยังคงนิ่งอยู่ หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงในลุคของด้านจิตวิทยาแล้วท่านปรับเปลี่ยนสีเปลี่ยนภาพสลับที่นิดหนึ่งเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับ ขยับที่หลับที่นอนนิดหนึ่งนะครับให้โยกขึ้นหน้าขึ้นหลังทำความสะอาดสิ่งของที่อยู่ใต้เตียงครับให้ตรงกับวันพฤหัสวันเกิดของท่านเลยทีเดียวเพราะปีนี้วันพฤหัสลงตำแหน่งที่ดีครับเปลี่ยนหมอนนะครับใช้มานานแล้วให้ท่านเปลี่ยนนะครับเพราะคนวันนี้สมถะก็จริงแต่ควรจะเปลี่ยนนะครับนำของต่างๆที่ใช้แล้วหรืออาจจะใช้มาเป็นเดือน2เดือนให้ไปบริจาคให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากครับสิ่งที่สำคัญที่สุดผมให้ท่านสร้างกุศลอย่างนี้ชิ้นหนึ่งครับนำเสื้อผ้าอาภรณ์ครับของสวยงามๆครับที่เป็นของใหม่ บริจาคตามสถานสงเคราะห์สตรีนะครับที่ไม่สมประกอบซึ่งหมายถึงสตรีที่ฟุ้งซ่านทางด้านความคิด เป็นโรงพยาบาลที่ เกี่ยวกับโรคจิตก็ได้นะครับทำอย่างนี้นะครับท่านจะได้รับอานิสงส์บุญและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับบริจาคข้าวของเครื่องใช้ครับอันเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้า ของสวยงามๆครับเครื่องประดับต่างๆนะครับให้คนที่ด้อยโอกาสครับ สร้างกุศลครับทำบุญเกี่ยวกับ ซุ้มประตูทางเข้าครับปีนี้นะครับให้เปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะ วัดไหนที่มีการฝังลูกนิมิตเดินทางไปนะครับหรือฝากเข้าไปนะครับเอาแผ่นทองซื้อไปเลยครับ ไปที่วัดวาอารามครับไปที่โบสถ์พระ นะฮะ เพราะญาติโยมยังไงเวลาไหว้พระต้องใช้ ทองเปลวนะฮะทองแผ่นแปะอยู่แล้วก็ไปบริจาคตามวัดครับแล้วแผ่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรครับ ทิศตะวันออกครับผมแถม2ทิศเลยนะครับเพราะปีนี้ทั้งทิศตะวันตกและทิศตะวันออกยังคงมีปัญหากับท่านอยู่ นะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเลือกที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องหยุมหยิมนะครับ ติดไฟครับ อย่าปิดเด็ดขาดเลยนะครับอายุ39ปีให้ท่านติดไฟแสงสว่างนะครับติด dimmer ให้หรี่บางๆเบาๆเป็นสีแดงครับ ทิศตะวันตกครับเช่นเคยครับวางน้ำนิ่งสบายๆนอกอาคารครับ ภายในก็วางน้ำภาชนะ นะครับใส่เกลือลงไปต้องระมัดระวังยุงด้วยนะครับเพราะช่วงนี้โรคระบาดเยอะครับ ปรับแก้ดวงและฮวงจุ้ยเช่นนี้ครับปีหน้าดาวจรท่านเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วอย่าพลาดครับคนวันพฤหัส 40 ปีเกิดอะไรขึ้นในช่วงหน้ากับผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับสบายๆครับอย่าเครียดครับช่วงหน้าครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
Natural Fiber ไฟเบอร์จากเอนไซม์สับปะรด ไฟเบอร์จากธรรมชาติ ซึ่งไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย จะช่วยเพิ่มใยอาหารคุณภาพ ป้องกันท้องผูก ทำให้ระบบทางเดินอาหารดีขึ้น ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร ริดสีดวงทวาร บำรุงตับและไต โดยไฟเบอร์คุณภาพจะช่วยดูดซึมซับของเสียและสารพิษในทางเดินอาหาร จึงทำให้ระบบการทำงานของตับและไตดีขึ้น ได้รับการอนุญาตจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา ไม่มีผลข้างเคียง ไม่โยโย่ ปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เซคุณเพรียวสวยเป๊ะแบบสั่งได้ ด้วย Natural Fiber ไฟเบอร์จากสับปะรด โปรโมชั่นพิเศษ 1 กล่อง 1,500 บาท พิเศษเมื่อซื้อ 2 กล่องเหลือเพียง 2,500 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์